อาเพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผม เมื่อนี้มาตามแนวทาง รัฐบาลไทยของ เซียนบ้านดุง งวดนี้เป็นงวดแรกเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าล่างอย่างเดียวว่าซั่น แอดก็เขียวมาลงงวดนี้เป็นงวดแรกเพราะว่าเพิ่นส่งให้ เพราะว่าเพิ่นส่งให้แม่ครัว แอดก็เอามาต่อจากแม่ครัว ขั้นเว้าผิดกะ ให้โทรมาเบอร์โทรกลับเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องก่อนนะเซียนบ้านดุง เพิ่นว่าเลขเพิ่น เดินดีเข้ามาแล้วแปดงวดว่าซั่น เพิ่นว่าเลขเพิ่นเดินดีว่าซั่น เพิ่นก็เลยอยากแบ่งปัน เลขเพิ่นเป็นเลขสูตรเลขคำนวณเด้อพี่น้องเด้อ แอดก็เอามาอีกทอดหนึ่งมาจาก แม่ครัวพารวย คันแอดเว้าผิดเว้าถูก ก็โทรมาเบอร์นี้ ของเซียนบ้านดุง ศูนย์เก้าสาม เจ็ดห้าสาม หก เก้าศูนย์หก เดี๋ยวแอดก็ขีลงอีกเที่ยหนึงเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทร แอดขีลงอีกเที่ยหนึงพี่น้องท่านใดอยากแบ่งปันแนวทางก็ โทรมาเบอร์นี้ได้เดี๋ยวแอดขีลงเบอร์อีกเที่ยหนึง ตอนนี้ก็มาเบิ่งแนวทางของ เซียนบ้านดุงกันก่อน เอา โทรศัพท์อยู่ซื้อกระดังหั่นนี่ สิบเจ็ด สอง ห้า หก เจ็ด อืม เซียนบ้านดุง เบิ่งออกก็ดอกเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าเลขเพิ่นเดินดีเข้ามาแล้วแปดงวดว่าซั่น อันนี้เพิ่นคือเพิ่นให้ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้อง ล่าง วิ่ง ศูนย์ ศูนย์กับหนึ่ง เพิ่นให้เน้นที่หนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งเน้นที่หนึ่ง ส่วนจับคู่
เอาสกูปมาเบิดบ่แม่ น้ำ
ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่
มันเย็นแล้วมันเย็นแล้ว มันสิกินมันได้กินบ่กินก็เอามาไว้ให้กู กิน
ศูนย์หก
ตู้เย็นอิหยังอีก
ศูนย์ แปด ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด ที่นี่หลักหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก เลขวันคู่ ล่างอย่างเดียว หนึ่งแปด แปดคู่พี่น้องหลายอยู่ที่แปดคู่ก็เลย ไปกลับอีก แปดคู่แต่เพิ่นเน้นให้สามคู่ เลขวิ่งนะเพิ่นให้ศูนย์กับหนึ่งเพิ่นให้เน้นที่หนึ่ง เพิ่นเน้นที่หนึ่ง ส่วนตัวเน้นเพิ่นให้เน้น หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งหก หนึ่งแปด เน้นให้สามคู่สามหางพี่น้อง ล่างอย่างเดียวไปกลับ กันแอดเว้าผิดกะขอโทษขออภัยได้พี่น้อง เซียนบ้านดุง พี่น้องท่านใดอยากแบ่งปันแนวทางให้โทรมาเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ มี ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด ห้า สาม หก เก้า ศูนย์ หกอันนี้เบอร์โทรเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทร พี่น้องท่านใดอยากแบ่งปันแนวทาง ลาวหรือไทย เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ วันที่สิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเซียนบ้านดุง คือลางอย่างเดียว แอดก็เขียนแต่ว่าลาง แต่ว่าเป็นอย่างพี่น้องเว้านำอยู่ว่าล่างอย่างเดียวศูนย์กับหนึ่งเน้นที่ศูนย์เอ้ยเน้นที่หนึ่งนั่นเห็นบ่ผิดอีกแล้ว เน้นที่หนึ่ง ส่วนหลักศูนย์ก็คือศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ส่วนหลักหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ส่วนตัวเน้นตัวเด่น หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง แปดกับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านใดอยากแบ่งปันแนวทางรัฐบาลไทยหรือว่าลาวเบอร์โทรเด้อพี่น้องนี่เบอร์โทรตามนี้ เอาแคปหน้าจอครับผม เอา ขอบคุณเซียนบ้านดุงหลายๆครับผม เอาแคปหน้าจอครับผมมักตัวใดชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่ง คันว่ามักกับพานใดตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอากำมันมันแห้งๆปังๆกันสู่ผู้สุขคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม